บ๊ายบายก่อนโบกมือก่อน โอ้
กราบสวัสดีค่ะทุกคน เที่ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็คือจะพาลูกชายทั้งสองคนนะคะ ไปปั่นจักรยานที่บางกระเจ้านะคะ วันนี้เดินทางด้วยมอไซค์นะคะ ซ้อนสามกันมา บางกระเจ้านะคะ อยู่ฝั่งเดียวกันกับตลาดบางน้ำผึ้งนะคะ ซึ่งอยู่ทางฟากพระประแดงนะคะ ต้องข้ามเรือไป ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือวัดบางนานอกนะคะ กำลังรอเรือข้ามฟากมา ตอนนี้เรือเทียบท่าแล้วนะคะ อันนี้ต้องขอบคุณเพจเล่าเรื่องนครเขื่อนขันธ์นะคะ เรื่องเวลานะคะ ตามนี้เลย เราก็รอกันสักระยะหนึ่งนะคะ ก็ตอนนี้ข้ามฟากมาแล้วนะคะ อันนี้ลูกชายคนเล็กนะคะ ส่วนเสื้อดำๆลูกชายคนโต ระหว่างอยู่บนเรือนะคะ ก็จะชื่นชมบรรยากาศประมาณนี้นะคะ ซึ่งวันนี้ก็ร้อนพอสมควรนะคะ เราออกมาช่วงเวลา สี่โมงเย็นแล้วนะคะ ค่ะ ในส่วนของค่าเรือข้ามฟากนะคะ จ่ายไปคนละ ห้าบาทนะคะ ส่วนลูกคนเล็กไม่เสียนะคะ ระหว่างที่เรือกำลังรอจังหวะข้ามนะคะ ก็คือมีเรือบรรทุกนะคะ ผ่านไปอย่างช้าๆ เราก็ลุ้นนะคะว่าจะชนไหมนะคะ ตรงนี้ก็คือบูตาอ้วนนะคะ <laughs> เป็นพระพุทธรูปนะคะ พระสังกัจจายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ตรงนี้เป็นที่จอดมอไซค์นะคะ สำหรับคนที่มาเช่าจักรยานปั่นตั้งแต่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าเราไม่ไหวต้องไปปั่นที่สวนนะคะ สำหรับใครที่ไม่ถนัดปั่นจักรยานนะคะ สามารถไปเช่าที่หน้าสวนได้เลยนะคะ ก็จะไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ เราใกล้จะถึงร้านเช่าจักรยานแล้วนะคะ ระหว่างนี้นะคะก็คือพากันมาปูเสื่อนอนดูบรรยากาศนะคะ หาอะไรอร่อยๆมากินแก้กระหายนะคะ พื้นที่สีเขียวนะคะ เป็นพื้นที่ที่รู้สึกว่าทำให้เรารู้สึกสดชื่นนะคะ ส่วนตัวของพี่ปันก็ขอไปปั่นจักรยานนะคะ ตอนนี้เราจะได้ภาพการปั่นจักรยานของพี่ปันนะคะ ส่วนแม่ไม่ได้ไปนะคะ เพราะว่าปวดขา
จักรยานจะล้ม
ระหว่างที่รอพี่ปันไปปั่นจักรยานเข้าไปในป่านะคะ ก็มานั่งเล่นกับน้องปลู ก็จะเล่นจักรยานค่ะ ซึ่งแม่บอกว่าอย่าเล่นเดี๋ยวมันล้มนะคะ เดี๋ยวจะเจ็บ ก็อย่างที่เห็นนะคะ ไม่ฟัง แม่ก็เลยปล่อยนะคะ ปล่อยให้น้องจัดการกับตัวเอง ลองทำดูค่ะ เดี๋ยวถ้าเจ็บก็คงจะวิ่งมาหาแม่นะคะ ค่ะ ก็เป็นอย่างที่เห็นนะคะ จักรยานล้มนะคะ ก็ให้หัวใจแม่ไปขอโทษนะคะ ก็ให้ยืนทำโทษตรงนั้นไปก่อนนะคะ ให้สำนึกผิดก่อน ก็เป็นธรรมดาของเด็กนะคะ <laughs> เราต้องรู้จักสอนนะคะ หลังนี้พี่มานะคะ ก็เลยปั่นพาน้องหนีไป ก็ชื่นชมธรรมชาตินะคะ ดูบรรยากาศร่มรื่นนะคะ อากาศก็ไม่ค่อยร้อนแล้วนะคะ เริ่มเย็นแล้ว เริ่มมีคนมาออกกำลังกาย ในส่วนของห้องน้ำนะคะ ก็มีรองเท้าให้ใส่นะคะ พอเข้าไปด้านในแล้วก็ไม่สกปรกนะคะ เพราะว่ามีคนดูแลตลอดนะคะ ในส่วนของด้านหน้าห้องน้ำนะคะ ก็จะมีตู้ให้สำหรับหยอด เอ่อ ค่าทำความสะอาดนะคะ ฝั่งนี้ก็คือจะเป็นผู้ชายนะคะ ห้องน้ำผู้ชาย ก็สะอาดนะคะ ปั่นจักรยานมือเดียวเป็นเหตุนะคะ อีกมือถือโทรศัพท์นะคะ ก็ได้ช็อตนี้มานะคะ ซึ่ง เอ่อ
บ๊ายบายก่อนโบกมือก่อน
ขอตัดออกแล้วกันนะคะ เพราะว่า หัว หัวขมำไปทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าเบรก
โอ
เบ้รกมือเดียว ได้เวลากลับแล้วนะคะ ก็รอเรือข้ามฟากนะคะ รอเรือที่ไม่ใช่ลอลิงนะคะ แห่ ข้ามฟากมาถึงแล้วนะคะ ก็แวะวัดบางนานอกนะคะ ดูพระอาทิตย์ตกดินนะคะ ระหว่างนี้นะคะ สองแสบก็ขอเดินไปดูพระนะคะ ตัวเล็กนะคะ ชอบวัดชอบพระ ชอบพระพุทธรูปนะคะ ในวันหยุดของน้องโปรนะคะ ก็คือจะไปส่องพระดูพระนะคะ อันนี้ก็ <laughs> เจิมเจิมหัวนะคะ หลวงพ่อทันใจ แล้วก็ไปลูบคล้องนะคะ แล้วก็ตีระฆัง ได้เวลากลับแล้วนะคะ ก็ซ้อนท้ายกัน กลับบ้านนะคะ ฝั่งปู่เจ้าสมิงพรายนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ รอบหน้าจะไปเที่ยวตรงไหนอีก รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ